บ่ได้เป็นไต โอ้ยกินซื่อๆไข่ขาวไข่ขาวต้มน้ำขาวต้มน้ำมื้อเช้านั่นทุกมื้อเฮ็ดให้เล่ามา บัดนี้อยากกินป่นปลามื้อเช้านี่ก็ป่นให้ตั้งแต่ตี 5บัดนี้เอาเข้าตู้เย็นไว้
บ่แซ่บแล้ว
ใส่สบู่บนหลังม่วงใส่โกโก้ใส่ เขียนใหม่เขียนไว้ทางพานใหม่ก่อน
โอ้เดี๋ยวตอนเช้า
แล้วเขียนให้มันชัดไงได้ทำไมจะพา
บอกแล้วเด้อเขียนตัวหนังสือมันชัดเจน
ผู้ใดเขียน
เขาเขียนเอง
เขียนไผเขียนมันจ้ะ
เขียนเองเขียนมัน
เขียนไปเขียนมัน
เขียนมันเลย
นี่เด้คนบ่ชัด
เอาตัวบรรจงเนาะ
เดี๋ยวแม่
เว้าเดียวฟัง
สิริพร สิริพร
สิริพร
พร
พร
คนบอก
บาง
จ้า
คำบาง
อ้อย
ตา คุณน้ำอ้อย
จ้า
คุณ
ขนม
ไม่ชัดแล้วเนี่ยตัว ทิพวรรณ
ทิพวรรณอนุราช
อนุราช ไปวัด
แล้วแต่อ่านหน่วย
คุณผ่องพันธ์ประคำอิน
ตัวหนังสือ
คุณรัตนาวรจักร คุณวนิสาอนุ วาสนาคุณประเสริฐมา รับ
การเนี่ย
โมทนากันไปกันหน่อยแล้วก็เมื่ออันนี้คือตีกอล่อได้นี่ตีกอล่อ
ดาวันก็ข้ามบาง
เอาเลยเอาเลย
เดินไปดาวันคำบางไปรับหลาน
เวลา
โอ้ยจะขอไปรับไปข่อยนั่นเลยเด้อ
อ้อยอ้อยอ้อยเอาไปรับให้อ้อย
ไปเขามาง่ายกับเขา
มา
ทีม ทีมสองคน
ที่ว่าเนี่ย
สองคน
สอง
บ่ได้นั่งเว้านั่งคุยบ่ได้ม่วนเลยจะได้จะเมื่อเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ มันจะเงินอันนั้นสามัคคีกันได้เรื่องได้เคย
บ่ได้จะพูดถึงว่านั่งเว้า
จ้า
เริ่มก่อน
มีความสุข
ออกน้ำหลัง
มีความสุขได้ เขาได้พบปะกันแบบนี้ในลักษณะนี้ อันนี้มีความสุข เอาอกเอาใจกัน
บ่ได้บอกผู้ใดเด้อ ว่าปาก
เดี๋ยวลืมบ่อย
ไปซีก็ไปไปซีก็ไปเมื่อแล้วเนาะ
จ้า
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุริมายาทักขินายาปัจฉิมายาอุตรายาเหติมายาอุปริมายาทิสายากัปปนาคิริสมิงปปะเตมหากัสสเปนะตาปิตังพุทธอุรังคาธาตุงศิรสานามามิสุวรรณราชคามรัตนะปณิตังพุทธอุรังคเจติยังอาหังวันทามิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเฮือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โอนสเม บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้วันศุกร์ที่ 11 เดือนตุลาคม 2567 ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาทำหน้าที่เป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกผึ้งลูกเทียน บริการหน่วยดอกไม้ธูปเทียนวัดพระธาตุพนม ตั้งแต่เช้าจนถึง 16 นาฬิกาทุกวัน วันละ 9 คน วันนี้ก็เช่นเดียวกัน ได้ทำหน้าที่ครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง พระครูสง่าดูแลตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เที่ยง มีข้าวกล่องให้ข้าวกล่องลงครัว น้ำดื่มให้ รับปัจจัย น้ำใจจากทางวัดพระธาตุพนม ดูแลยาคูคนละขวด หลูดหลอด คนละหลอด <laughs> ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกอย่าง จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้รับรู้รับทราบ และมาอำนวยอวยชัย ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆ ก็อย่าได้มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่ายากจนเข็ญใจด้อยทรัพย์อับปัญญา ขออย่าได้เกิด อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ตลอดกาลทุกเมื่อ เทอญสาธุอนุโมทามิ